งไปจีนค่ะ
หนูอยากไปยุโรปมาอยากไปแบบ สแกนดิเนเวียอะไรแบบนี้ได้ไหมนี่
อืม
มา
นะคะ ก็วันนี้มีโปรโมชั่นนะคะหนึ่งชิ้น เอ่อขออนุญาตทวนโปรนะคะบอส
ทวนจำได้ไหมล่ะ
จำได้ค่ะบอส
อย่าเออนะอย่าเออนะเพราะราคาผมผมกำหนดเอง
วันนี้นะคะโปรโมชั่นพิเศษนะคะหนึ่งชิ้นนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทโคตรถูกเลยอะงอนสองชิ้นนะคะห้าร้อยห้าสิบห้าบาทแถมฟรีกาแฟหนึ่งกล่องสามชิ้นนะคะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะคะแถมฟรีกาแฟสองกล่อง เปิดบิลนะคะสิบชิ้นนะคะสิบตลับนะคะแถมฟรีกาแฟสิบกล่อง สองพันสี่ร้อย เองนะคะจะเป็นตัวแทนก็คือรีบรีบสั่งรีบซื้อเลยนะคะของมีจำนวนจำกัด
เอาอะไรคะ เดี๋ยวพ่อให้ลูก
ขาดทุนมากเลยอ่ะโปรโมชั่นแบบว่าอยากได้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นพรีเซนเตอร์แล้วมีหลายคนอ่ะเรียกร้องมานะคะก็เลยโอเคไลน์นี้แหละนะคะถ้าเกิดถึง
อะไรล่ะ
สองพัน บ้านนะคะเรานะคะมีพรีเซนเตอร์ใหม่ของเรานะคะ
เอาเกือบเกือบไปใช่ปะเกือบนอกไปใช่
เย้
อ่ะเดี๋ยวแก้วจะให้น้องมาทดสอบความกันน้ำกันนะคะ
เอาเอาเกือบไม่ต้องเนี่ย อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ข้างกองนี่พี่เบี้ยน
เอาเหรอเดี๋ยวไปเปิดใหม่เลยเราต้องรีวิวให้เห็นเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้มีน้ำมาแต่วันนี้เราจะมาให้ดูเลยว่าเวลาที่ทา
เอาน้ำลูก
cushion โซเอเนี่ยนะคะมันจะผ่องมันจะออร่าขนาดไหนแล้วมันจะหลุดไหมนะคะก็วันนี้เดี๋ยวน้องน้องๆนะคะจะมารีวิวทดสอบความกันน้ำให้เลยนะคะ
ครับ หมดหรือยังฮะเสื้อเพมาเลย
ยังไม่หมดเหรอ
สิบท่านแรกที่สั่งซื้อยอดสูงสุดเนาะ
เอายังไม่หมดเหรอ เท่าไหร่แล้วคะ
เส้นจนมืองิกแน่ๆเจ้ามือนี่
เดี๋ยวแกะแกะให้ค่ะ
แล้ว
จริงเหรอ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปดูค่ะเดี๋ยวเดินไปดูค่ะยังไม่เชื่อนะคะเดี๋ยวเดินไปดูนะคะ เผื่อมีแผนการกันเดี๋ยวเดินไปดูค่ะไม่เชื่อค่ะ
เดี๋ยวเซ็นให้เซ็นหมด
เหลืออีกตัวครับสามไหม
ครับ เอาอันรูปหัวใจไว้ให้เรานะ
มีตัวเดียวเหรอครับคุณแก้วมีตัวเดียวครับผม
น่ารักมาก
ใช่ล่ะ ตัวอื่นดูสิตัวอื่นผมมีอย่างเดีเจ้าเห็นบอนี่เห็นบอนี่
เดี๋ยวจะไปใส่เลยสงกรานต์นี้แหละจะใส่ตัวนี้เลยเล่นเลยตั้งแต่วันที่สิบสามจนวันที่สิบห้าเลยค่ะ
สงกรานต์นี่ใส่เลย
ก็จะไปไหนมาไหนก็จะเป็นหน้าเล่นน้ำด้วยกัน
เขาก็สิบักอันนี้ไม่ใส่กูแค่หนาวตลอดตี
เล่นน้ำด้วยกัน อดใจรอสักครู่หนึ่งนะคะ อ่าบาร์โค้ดก็หนีอีกแล้วเดินไปเดินมามากบาร์โค้ดของเรา
ไปบีบไปบีบล้างบ้านอยู่
นะคะไปวิบหลังบ้านอยู่ใช่ไหมคะ
ล้างบ้านกับล้างโจกตากัน
โอเคหลังบ้านกำลังทยอยตอบนะคะอดใจรอนิดนึงนะคะอ่ะโอเค
ครับพี่น้องอ่า มีอะไรเพิ่ม
เป็นยังไง
เดี๋ยวทดสอบไหมคะ
ทดสอบก่อนแล้วกันขอทดสอบความกันน้ำให้ทุกคนดูก่อนนะคะว่า cushion โซเอของเรานะคะมันกันน้ำกันเหงื่อได้ดีขนาดไหนนะคะ
มา ทดสอบก่อนมา มา โอเค เขา
นี
เดี๋ยว
จะเขาจะสอบ่จะเห็นไหน
มัน
มันสีเปียกเด้
นี่
มัน
เปียกได้บ่ล่ะ
ลากไปในสิเปียกเป็น
ตรงนี้อ่ะ
เขากับเปียกใช้มือใช้อย่างเขาใช้นาบอก
สิ เออ
เอามาจะไม่ให้ไก่ที่หลัง
เอาเอาต้นอันนี้ออกก็ได้ตรงพูนก็ได้แอร์อ้อมไปตรงนู้นเลยไกลๆเห็นอยู่
เอาเอาไฟอันนี้ออกเนี่ยกลัวมัน
ใช่
กลัวมัน burst burst burst
มันคือมันอะไรนะมันบริส
กลัวมันระเบิดแล้วมันจะ
เอาเอาเจ้าถือเอา
โอเคเอามา
โอเคโอเคโอเค
คอยซื้อไข่มายังทันนะครับพี่น้องยังทันนาทีสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนเขาจะจากกันไปเขามารีวิวกับพี่น้องรีวิวเบิ้งสดๆเลย
รีวิวก่อนอย่าเพิ่งแบบไม่อยากให้แบบกดรัวๆกันแบบดูรีวิวก่อนว่ามันปัวปังขนาดไหนแก้วอยากอวดมากเลยอ่ะโอเคนะคะ
โอเคมาครับมาแล้วรีวิวแล้ว ระวังเสื้ออันนี้เราเปียกนะเดี๋ยว
ระวังเสื้อเปียก
นี่เลยล่ะ
แม่อีทขา ฝากหน่อยค่ะ
มองเห็นไหมคะ
กลัวมันเปียกครับ เห็นไหมเห็นสิ
นี่ค่ะ
เอาเลย
เอาเลยนะ
เอาเลย รูปหน้าไปเลยค่ะน้องแอร์รูปหน้าไป
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งรูปนะขอเอาหน้าใกล้ๆก่อน แกงไหมเนี่ย ไอ้พึ่งนะ
อ่ะโอเค
อ่ะ
โอ๊ย
โอ้โอ้โย
โอ๊ย โอ๊ย
โยโย
โอ้
เลิศมาก cushion โซเอคุม
เลิศมาก
ยิ่งยิ่งโดนน้ำมันยิ่งฉ่ำอ่ะทุกคน
มันกันเหงื่อกันน้ำไม่ drop ไม่เป็นคราบนะคะ
สามารถเติมได้ด้วย ถ้าเราแบบไปไปเล่นสงกรานต์ก็เรา
อันนี้อันนี้อันนี้สมมติโดนสาดน้ำแล้ว
เดี๋ยวเธอถือให้น้องดิ
สาดน้ำกรีดด้วย
อ้ายปังมากผ่องมาก
ค่ะ
สาดเลยค่ะ
นี่ทุกคน ไม่หลุดนะคะ
ไม่ตอนนี้คือตอนนี้คือเปียกไปแล้วสามคน
ทุกคน
อ่ะ
อ่ะ หนูขอโชว์ตรงนี้ ตรงที่หน้าเรามันเปียกใช่ไหม
อ่ะตบให้ดู
แล้วก็ลงเพิ่มได้
ตึ๊บ
โอ้
เฮ้ย
ยสวยมากผ่องมาก
แล้วมันจะฉ่ำกว่าเดิม เห็นไหม
เฮ้ย
ไม่เป็น
ฟ้า
ดูดู
คราบเลย
หน้าเปียกก็ไม่หยือนะ
ผ่องกว่าเดิมอ่ะ
เฮ้ย
อ่ะลงแค่ครึ่งหน้า เห็นความแตกต่าง
เฮ้ย
ย้ำอีกครั้งนะคะย้ำอีกครั้งสำหรับเสื้อนะคะมีคนถามนะคะว่าทำยังไงถึงจะได้เสื้อเสื้อนะคะสิบอ่ามีการสั่งซื้อสูงสุด
ใครได้ยินบ้างคะกี่บ้านแล้วเขาบอก กี่บ้านแล้วฮะ
สูงสุดนะคะ
น่าจะทะลุสองแล้วค่ะสองพันแล้วค่ะ น่าจะเกินแล้วนะคะอ่า
คนที่มียอดสั่งซื้อสูงสุดนะคะ
อยากรีวิวเหรอคะอยากได้น้ำเหรอคะ
อยากเล่นน้ำแล้วค่ะคนสวย
เห็นน้ำแล้วอยากได้น้ำแล้ว
เล่นไหม
อยากฉีดน้ำแล้ว
เล่นด้วยไหมคะ
อยากฉีดน้ำแล้ว
ดูพี่แกดูหนูทาแค่ครึ่งเดียวนะคะ
เลิศมากแล้วผ่องมากมันออร่ามาก
อันนี้ไม่ได้เติมอันนี้เติม
ดูนะคะฉ่ำมากนะคะหน้าน้องแอร์อ่ารีบ ซี เอฟ เลยค่ะบอกเลยว่าตัวนี้กันน้ำได้ดีมากคุมมันกันน้ำกันเหงื่อได้ดีมากดูหน้าแก้วหลังบ้านไม่ไหวแล้วเห็นไหมบอกแล้วว่าตัวนี้นะคะก็คือน้องโฟครับทำไมพี่หน่อยตัวนี้นะคะ
มาอะไรครับ
cushion โซเอนะคะคุมมันกันเหงื่อกันน้ำนะคะไม่ drop ไม่เป็นคราบสงกรานต์นะคะเอาอยู่มากนะคะ
ตอนนี้
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะเดี๋ยวเดินไปเช็คเดี๋ยวเดินไปเช็คนะคะได้ไหมระวังนะคะอ่ะ
สลับไหม เขียนไหม ไป ทำได้ไหมคะอุ้ยระวังหล่น
ได้ไหม
มาเขียนค่ะ
อ่ะโอเค
โอเคค่ะเขียนไว้ค่ะ เงือกงำมันหน่อยแน่เออ อุ๊ยเนี่ย
ได้ไหมคะ เห็นไหม
ไหนครับ มาทำให้
โอเคยัง
อ่าโอ้
แต่ว่ามันจะมาทางนี้นะ
น่าจะเอียงจะหน่อย อะไรละครับได้ละ เขาไม่ได้เข้าไปในหันตอนไหนเออโอเค
นี่ไงน้องแล้ว
โอเคครับผม นะครับพี่น้องฝากน้ำด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวรอติดตาม
อ่ะโอเค
เรื่องราวปังๆนะฮะวันอุ้ยพี่น้องอย่าฝากด้วยขอเนี่ย โอเคครับผมอ่า
อ่ะเดี๋ยวขอไปเช็คก่อนได้ไหมคะว่ายังไงว่าถึงหรือเปล่า ขอไปดูกันนะแป๊บหนึ่ง
ไปดู
ไปดูหลังบ้านก่อนว่าถึงไหม
ไปดูออเดอร์เหรอ
หลังไม่หลังบ้านหลังบ้าน
ใช่
ถึงไหมคะสองพันไหมคะ
เป็นยังไงคะ ถึงไหมคะขอเช็คก่อน ทะลุเท่าไหร่แล้วคะสอง
สองพันหรอ
ทะลุสองพันบ้านแล้วครับ
เบอร์สองเท่ากับสามชิ้นอุ้ยเอาสามชิ้นเหรอ
ให้พูดคำว่า
ตอนนี้พี่น้อง ออเดอร์เฮาก็คือ ทะลุทะร่วงแล้วผ่านแล้ว เบอร์สองใช้อยู่ค่ะเบอร์สองรอดไปทั้งมันเลยค่ะ
เย้สรุปเท่าไหร่นะคะสองพันห้าใช่ไหม
เท่าไหร่แล้วคะ ฮะ สองพันห้า
โว้
เดี๋ยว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 
ได้พรีเซนเตอร์เหรอ
ได้พรีเซนเตอร์
อุ้ยเราจะได้เจอกันทุก
โอ้ยทำจริง
เราต้องได้เจอกันทุกสัปดาห์
เฮ้ยดนตรีเราอยู่ไหนนี่ ป้าด
ยินดีต้อนรับพรีเซนเตอร์คนใหม่ของแบรนด์โซเอนะคะทุกคนฝากด้วยนะคะ cushion โซเอ
เลิศ
นี่ เลิศทำถึงมากอะไรเนี่ย
ไม่ทำเองไงวันนี้
ทำเองไหม
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
เลิศ
ไลฟ์เดียวก็คือ ไลฟ์เดียว
ตบมือค่ะลูกตบมือค่ะ
เฉียดล้านเดี๋ยวขอไปเก็บก่อน
เก็บอะไรฮะ
เก็บเก็บเก็บของแถม
ไม่ไปดูว่ามีแถมมีแถมพอหรือเปล่าตอนนี้
ใช่มีของแถมพอหรือเปล่า
ไม่ของของแถมไม่ห่วงแต่ว่าห่วง cushion นี่แหละว่าสั่งกันคนละสามตลับคนละห้าตลับคนละสองตลับนะครับพี่น้องฝากด้วยนะครับพี่น้องกับ cushion โซเอ
เย้เอาเข้าเปล่าบอกเข้าเปล่า
เน็ต
เอามาบอกเด้อ
ตัวแทนฝากร้านตัวแทนฝากร้านได้เลยนะคะตัวแทนฝากร้านรัวๆเลยนะคะ
นะครับ เอาฝากร้านหน่อยเร็ว
ประเทศฝากร้านรัวๆค่ะ
มีพรีเซนเตอร์แล้วเอ๊
มีพรีเซนเตอร์แล้ว
ไม่เราคนนั้นก็ตบแป้งอยู่ยังตบ cushion อยู่เลยนะ คืออะไรอ่ะอาบน้ำตัวเองแล้วแล้วก็ตบ cushion ตัวเองอ่ะงงมาก นะครับผมวันนี้ก็รู้สึกว่าดีใจมากที่พี่น้องได้ใส่อ่า cushion ดีๆนะครับพี่น้องต่อไปเนี้ยไม่ว่าจะเป็นหน้าไหนหน้าร้อนหน้าหนาวเทศกาลไหนนะครับผม cushion โซเอก็จะติดตามติดตัวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตลอดไปครับ
เฮ้ รู้สึกแบบดีใจหัวใจเต้นตุบๆเลยอ่ะ จะได้เจอทุกวีคแล้วใช่ไหม
เออดีใจที่จะได้เจอใช่ไหมดีใจ
ใช่ ได้เจอทุก week แน่นอนครับพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วฝากด้วยนะครับใครที่อยากได้ตอนนี้โปรของเรา
ดีใจ
จบไลฟ์ได้ไหมนี่
ได้
ค่ะ
จบไลฟ์ยังขายไหมนี่ ยังใจดีไหมนี่
น่าจะหมดแล้ว
ฮะ ไม่แบบว่าเผื่อแบบมันลดเลนรอดมันเหลือมาเนาะ
อ่ะได้ค่ะได้
ออเดอร์ตกหล่นอาจจะได้เนาะโอเคนะครับพี่น้องฝากน้ำกับ
ได้ค่ะ
แล้วก็ตัวแทนตอนนี้ใครอยากเป็นตัวแทนก็สามารถสแกนได้เลยใครสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายใครสนใจอยากเปิดบิลสิบชิ้นขึ้นไป สองพันสี่ร้อย บาทราคาแบบพิเศษสุดๆนะครับพี่น้องหนึ่งชิ้นสองเก้าเก้า สองชิ้นห้าห้า สามชิ้นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทครับ อ่ะเดี๋ยวพี่แก้วฝาก ช่องทางแล้วก็อะไรบ้างที่จะเห็นกันเร็วๆนี้
ค่ะนะคะเร็วๆนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ cushion โซเอของเรานะคะแล้วก็สินค้าอื่นๆในนามแบรนด์ลาน่านะคะแล้วก็ที่สำคัญฝากติดตามแก้วเองนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะที่เป็นพรีเซนเตอร์ของเราคนใหม่นะคะแล้วก็สินค้าตัวนี้นะคะแก้วตั้งใจมากเลยกว่าที่จะทำ product นี้ออกมานะคะใช้วิธีการในการคิดค้นพัฒนานำเข้าเป็นปีเลยนะคะกว่าจะได้สูตรนี้แล้วแก้วมั่นใจแน่นอนนะคะว่าใครที่ได้ใช้ของเราแล้วจะประทับใจแล้วก็ซื้อซ้ำแล้วก็บอกต่อแน่นอนนะคะเหมือนลูกค้าที่ผ่านมานะคะที่ประทับใจใน
ครับ
cushion โซเอของเรานะคะแก้วดีใจมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนที่มาจอยมาสนุกแล้วก็มาร่วมกิจกรรมของเราเนาะดีใจขอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
Enjoy ครับ baby
Enjoy ครับ
เอากดตรงไหนล่ะเฮ้า อะไรคะลูก
ไม่ไปแล้วเห็นไหมเห็นไหมกดไม่ได้บายบาย